หนาวเริ่มมาเยือนแล้วน้อง พี่รำร้องเรียกน้องบัวลอย ใครเล่าใครเขามาให้มือคอย พี่ใจอ้อยและอ้อยคงเหลือแต่ตาง น้องเจ้าไม่หวนมาแล พี่ช่างแย่ แท้นวลปราง ลมหนาวเอ๋ยข้าเคยกอดนางกลับอ้างว้างลมพัดนางไปสู่กรุง อ้อย แห้งเช้า เพราะเจ้าไม่อยู่ พี่ทนอดสู้เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมแหวนเพชรวงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุง กลิ่นหอมฟุ้งลืมบ้านมุงยาคา หนาวพี่ก็หนาวไม่น้อย หนุ่มไร่อ้อยบุญน้อยหนักหนา คงชวดชมแล้วน้องแก้วตา อ้อยแห้งคาอ้อมแขนคอยแฟนกลับคืน ไรอ้อยแห้งเช้าเพราะเจ้าไม่อยู่พี่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมแหวนเพชรวงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุง เพลินกลิ่นหอมฟุ้งลืมบ้านมุงยาคา หนาวพี่ก็หนาวไม่น้อย หนุ่มไร่อ้อยคอยน้อยหนักหนา คง ชวดชมเจ้าแล้วแก้วตา อ้อยแห้งคาอ้อมแขนคอยแฟนกลับคืน เอาแบบว่า พอฟังได้นะ อย่าว่ากันนะ ขำมาขำ